นี่คือหมายเลขโทรศัพท์ของผมครับ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม แปด สี่ สอง หก เจ้าของบ้านโดยตรงครับบ้านที่จะขาย นี่ภายในห้องนอนครับ ห้องนอน ห้องนอนครับ ห้องน้ำจะมีห้องน้ำในตัวครับ ห้องน้ำในตัว นะครับผมถ่ายวิดีโอไม่ค่อยเก่ง เปิดห้องน้ำเปิดจากห้องนอนมาจะเป็นห้องโถงใหญ่ห้องโถงใหญ่ ไม่มีเสากลางนะครับจะโล่งๆสบายๆแล้วก็จะทางซ้ายจะมีอีกห้องหนึ่งเป็น ห้องนอนห้องน้ำในตัวซึ่งตอนนี้ไม่มี ใครอยู่ก็ปรับเป็นห้องพระนะครับกว้างครับกว้าง กว้างมากเลยครับ พระห้องน้ำในตัวนะครับ ออกจากห้องน้ำจะเป็นห้องโถงอย่างไม่สักครู่ ก็จะมีห้องน้ำรวมอีกหนึ่งห้อง ห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องไว้เป็นห้องเก็บของนะครับ จากนั้นก็จะออกมาทาง ปีกซ้ายของบ้านเป็นระเบียงนะครับ ประตูสามารถเปิดออกได้ เป็นระเบียงนี่ระเบียงนะครับ ระเบียงจะมาข้างข้างบ้านนะครับ บ้านจะมีที่ว่างนะครับ ระเบียงจะอ้อมมาตรงบันไดลงมานะครับบันไดลงมา ซึ่งเป็นทางเข้าประตูตอนแรกประตูสองบานนะครับลงบันได บันได นะครับ นอกบ้านถนน นะครับถนนอย่างดีลาดยางถนนใหญ่นะครับ ความกว้างของหน้าบ้านกว้างมากครับ หน้ามันจะกว้างพื้นที่จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่ ทางขึ้นบันไดนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ไปข้างบนตัวบนบ้าน นะครับ ใต้ถุนบ้านจะปรับเป็น ที่สำหรับ entertain แขกนะครับ กว้างนะครับใต้ถุนบ้าน มาทางข้างบ้าน เป็นสวนครับสวนขนาดเล็ก ครับซึ่งเป็นที่โรงรถ โรงจอดรถแล้วก็ห้องครัวชั้นล่าง นะครับห้องชั้นล่าง ห้องครัวชั้นล่างนะครับปรับเป็นห้องครัวได้ ตรงข้างๆห้องครัวจะเป็น ริมน้ำ เป็นริมน้ำ นะครับริมน้ำ ริมน้ำ น้ำจะมีตลอดปีไม่แห้งตอนนี้หน้าแล้งน้ำไม่แห้งครับ นี่สนามหญ้าเลาะ ครับจะดู เป็นสนามหญ้านะครับ ครับข้างนอกจะเป็นรั้วบ้าน รั้วบ้าน ร่มรื่นนะครับ ประตูทางเข้า ผมซูมดูเข้าให้ดูนะครับ นะครับ นะครับ กว้างขวางครับ บ้านหลังนี้ผมปลูกได้ประมาณสักเจ็ดปี นะครับก็ไม่ค่อยได้อยู่ก็ มีแต่คนดูแลนะครับแต่ผมมีบ้านสองหลังแล้วบ้านหลังนี้ก็จะขาย นะครับจะขายใครสนใจก็สามารถติดต่อทาง โทรศัพท์ได้นะครับ โดยตรงได้เลยครับศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม แปด สี่ สอง หกครับ บ้านผมจะเน้นในเรื่องของต้นไม้เยอะนะครับต้นกล้วยเพื่อให้ความชุ่มชื้น นะครับท่านที่สนใจ บ้านห่างจากตัวเมืองแปดกิโล นะครับห่างจากตัวอำเภอเมืองพะเยาแปดกิโลเท่านั้นนะครับเดินทางสะดวก ครับ ส่วนเรื่องของราคานั้นสามารถโทรศัพท์คุยกับ ผมเจ้าของบ้านได้นะครับศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม แปด สี่ สอง หกนี่เป็นภูมิทัศน์โดยรอบบ้านนะครับบ้าน อ่าถ้า ตามโฉนดมันมีสองงานกับเจ็ดสิบห้าตารางวา ถ้ารวมที่งอกเงยก็น่าจะสามงานกว่านิดหน่อยนะครับ ก็สามารถชมได้นะครับที่จังหวัดพะเยา จังหวัดพะเยาครับห่างจากตัวเมือง แปดกิโลเมตร นะครับ จบการนำเสนอครับผม